ตัวอย่างข้อสอบภาคก หมวดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา สำหรับสอบบรรจุครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้อ 1 พรบการศึกษาแห่งชาติ พศ 2542 กำหนดการจัดการศึกษาตามมาตรา 10 แบ่งเป็นกี่ประเภท ตอบขอ 3 ประเภท คือการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ข้อ 2 พรบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ 2547 กำหนดให้ใครเป็นผู้มีอำนาจบรรจุแต่งตั้งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตอบกกคส ข้อ 3 ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พศ 2526 และแก้ไขเพิ่มเติม กำหนด หนังสือราชการภายนอก ใช้กระดาษขนาดใด ตอบขอ A4 ข้อ 4 พรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พศ 2546 กำหนดส่วนราชการระดับกรมในสังกัดสธ.ข้อใด ไม่ใช่ ตอบงสำนักงานเลขาธิการกุมภาพันธ์ ข้อ 5 การพิจารณาลงโทษทางวินัยอย่างร้ายแรงต่อข้าราชการครูผู้มีอำนาจวินิจฉัยคือใคร ตอบกกคส ข้อ 6 ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ 2560 ข้อใด ไม่ใช่ วิธีการจัดซื้อจัดจ้างที่กำหนดไว้ ตอบควิธีตกลงราคา ข้อ 7 การจัดการศึกษาภาคบังคับตามพรบการศึกษาแห่งชาติต้องไม่น้อยกว่ากี่ปี ตอบขอ 9 ปี ข้อ 8 ตามพรบข้าราชการครูผู้ใดมีอำนาจสั่งพักราชการข้าราชการครูได้ ตอบงผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้น ข้อ 9 การจัดทำคำสั่งทางปกครองต้องเป็นไปตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 โดยทั่วไปต้องทำในรูปแบบใด ตอบงเป็นลายลักษณ์อักษร ข้อ 10 การอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองต้องยื่นภายในกี่วันนับแต่วันที่ผู้มีส่วนได้เสียทราบคำสั่ง ตอบขอ 30 วัน ข้อ 11 พรบข้าราชการครูพ.ศ. 2547 กำหนดให้การเลื่อนวิทยาฐานะเป็นชำนาญการพิเศษต้องมีคุณสมบัติด้านใดเป็นหลัก ตอบงมีผลการพัฒนางานที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ข้อ 12 การอุทธรณ์คำสั่งลงโทษทางวินัยอย่างไม่ร้ายแรงให้ยื่นอุทธรณ์ต่อใคร ตอบกกคส ข้อ 13 พรบการศึกษาแห่งชาติแก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. 2545 และ 2547 มาตรา 22 กำหนดหลักการใดเป็นสำคัญที่สุดในการจัดการศึกษา ตอบกยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้อ 14 ระเบียบงานสารบรรณพ.ศ. 2526 ข้อใดถูกต้อง ตอบขอหนังสือภายในใช้กระดาษบันทึกข้อความ ข้อ 15 พรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพ.ศ. 2546 กำหนดว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีฐานะเป็นอะไร ตอบก กรม ข้อ 16 การจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง กำหนดวงเงินไม่เกินกี่บาท กรณีงานซื้อหรือจ้างทั่วไป ตามกฎหมายพัสดุพ.ศ. 2560 ตอบข 200,000 บาท ข้อ 17 ข้อใดไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของกคศ.ตอบคแต่งตั้งโยกย้ายผู้อำนวยการโรงเรียนทุกตำแหน่ง ข้อ 18 ตามพรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพ.ศ. 2546 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหน้าที่หลักใด ตอบคจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับก่อนประถมถึงมัธยมศึกษา ข้อ 19 การเลื่อนเงินเดือนข้าราชการครูตามระบบใหม่ใช้หลักเกณฑ์ตามกฎหมายใด ตอบขพรบข้าราชการครูพ.ศ. 2547 ข้อ 20 ตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 คำสั่งทางปกครองหมายถึงข้อใด ตอบงการกระทำทางปกครองที่ก่อให้เกิดผลทางกฎหมายต่อเอกชน ข้อ 21 การพิจารณาเลื่อนวิทยาฐานะข้าราชการครูตามระบบ PA Performance Appraisal ใช้หลักเกณฑ์ตามประกาศของใคร ตอบขกคส ข้อ 22 การจัดการศึกษาภาคบังคับตามพรบการศึกษาแห่งชาติให้จัดการศึกษาโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายจนถึงระดับใด ตอบก มัธยมศึกษาตอนต้น ข้อ 23 พรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศ 2539 กำหนดว่าการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่เป็นคุณแก่เอกชน ต้องกระทำได้ในกรณีใด ตอบงคำสั่งนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย ข้อ 24 ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณกำหนดหนังสือประทับตราใช้ในกรณีใด ตอบขอหนังสือถึงบุคคลภายนอกที่มิใช่ราชการ ข้อ 25 พรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพศ 2546 กำหนดว่าใครเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการทั้งหมด ตอบขอ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ข้อ 26 การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ e-bidding ต้องมีวงเงินเกินกี่บาทขึ้นไป ตอบค1 ล้านบาท ข้อ 27 ข้อใดไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด กสจ.ตอบงพิจารณาเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ข้อ 28 พรบการศึกษาแห่งชาติมาตรา 6 กำหนดให้การจัดการศึกษาเป็นหน้าที่ของใคร ตอบขอ รัฐเอกชนครอบครัวและชุมชน ข้อ 29 ข้าราชการครูที่ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน มีสิทธิอุทธรณ์ต่อใคร ตอบกกคส ข้อ 30 การออกคำสั่งทางปกครองโดยมิชอบ ผู้เสียหายสามารถฟ้องต่อศาลปกครองได้ภายในกำหนดกี่วัน ตอบค 90 วัน ข้อ 31 พรบข้าราชการครูกำหนดว่าผู้ใดเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการครูโดยตรง ตอบค ผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้น ข้อ 32 การเลื่อนวิทยาฐานะตามระบบใหม่ ว 17/2564 ต้องเสนอผลการพัฒนางานในรอบกี่ปี ตอบข 2 ปี ข้อ 33 พรบการศึกษาแห่งชาติกำหนดว่าผู้มีสิทธิได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายคือใคร ตอบง บุคคลทุกคนที่อยู่ในราชอาณาจักรไทย ข้อ 34 การออกคำสั่งทางปกครองหากมิได้บอกเหตุผลประกอบถือเป็นคำสั่งที่มีผลทางกฎหมายหรือไม่ ตอบขอ มีผลแต่สามารถเพิกถอนได้ ข้อ 35 หนังสือภายในตามระเบียบงานสารบรรณใช้ในกรณีใด ตอบค ติดต่อภายในกระทรวงเดียวกัน ข้อ 36 ระเบียบพัสดุพ.ศ. 2560 กำหนดวงเงินจัดซื้อจัดจ้างโดย วิธีคัดเลือก กรณีงานก่อสร้างอยู่ระหว่างกี่บาท ตอบก เกิน 500,000 แต่ไม่เกิน 5 ล้านบาท ข้อ 37 ข้อใดเป็นอำนาจหน้าที่ของกคศ.
ตอบงพิจารณาอุทธรณ์และร้องทุกข์ของข้าราชการครู ข้อ 38 ใครเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กคศ.ตอบงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ข้อ 39 พรบการศึกษาแห่งชาติกำหนดให้การจัดการศึกษาของรัฐต้องจัดการศึกษาอย่างน้อยกี่ปีโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ตอบค15 ปี ข้อ 40 การลงโทษทางวินัยไม่ร้ายแรงเช่นภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนหรือลดเงินเดือนเป็นอำนาจของใคร ตอบงผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้น ข้อ 41 พรบข้าราชการครูพ.ศ. 2547 กำหนดให้ผู้บังคับบัญชาสามารถพักราชการข้าราชการได้ชั่วคราวได้กี่วัน ตอบข30 วัน ข้อ 42 การเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษต้องมีผลงานผลการประเมินกี่ปีติดต่อกัน ตอบข2 ปี ข้อ 43 พรบการศึกษาแห่งชาติพ.ศ. 2542 กำหนดการศึกษาภาคบังคับไม่น้อยกว่า ตอบข9 ปี ข้อ 44 การจัดการศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายต้องไม่น้อยกว่ากี่ปี ตอบค15 ปี ข้อ 45 พรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 กำหนดให้ผู้เสียหายฟ้องศาลปกครองได้ภายในกี่วันนับแต่รู้เหตุแห่งการฟ้อง ตอบค 90 วัน ข้อ 46 การอุทธรณ์คำสั่งทางวินัยต้องยื่นภายในกี่วัน ตอบข 30 วัน ข้อ 47 ระเบียบพัสดุพ.ศ. 2560 กำหนดว่างานก่อสร้างที่วงเงินเกิน 500,000 บาท แต่ไม่เกิน 5 ล้านบาท ใช้วิธีจัดซื้อจัดจ้างแบบใด ตอบก คัดเลือก ข้อ 48 การจัดซื้อจัดจ้างงานทั่วไปที่วงเงินไม่เกินกี่บาทสามารถใช้วิธีเฉพาะเจาะจงได้ ตอบข 200,000 บาท ข้อ 49 ตามพรบ.วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 ผู้เสียหายสามารถฟ้องศาลปกครองกรณีคำสั่งทางปกครองได้ภายในกี่วัน ตอบค 90 วันนับจากวันที่ผู้เสียหายรู้หรือควรรู้เหตุแห่งการฟ้อง ข้อ 50 คำสั่งทางปกครองที่เป็นคุณแก่เอกชนจะสามารถเพิกถอนได้ในกรณีใด ตอบค คำสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมาย ข้อ 51 ข้อใดถือเป็นคำสั่งทางปกครอง ตอบค การออกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพของรัฐ ข้อ 52 ผู้เสียหายไม่พอใจคำสั่งทางปกครอง สามารถร้องทุกข์หรืออุทธรณ์ต่อใครก่อนฟ้องศาล ตอบขกคสและหรือกสจ.ข้อ 53 กรณีคำสั่งทางปกครองที่เป็นโทษแก่เอกชน เช่นปรับหรือเพิกถอนใบอนุญาตหากไม่เห็นด้วยสามารถฟ้องศาลปกครองภายในกี่วัน ตอบค90 วัน ข้อ 54 การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองของราชการต้องกระทำภายในกี่วันหากเป็นคำสั่งที่เป็นคุณแก่เอกชน ตอบงไม่มีจำกัด ข้อ 55 คำสั่งทางปกครองที่ผู้เสียหายเห็นว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ยังไม่ได้ฟ้องศาลสามารถทำอะไรได้ ตอบกยื่นอุทธรณ์ร้องทุกข์ต่อหน่วยงานผู้สั่ง ข้อ 56 ศาลปกครองมีอำนาจพิจารณาคำสั่งของหน่วยงานราชการประเภทใด ตอบกคำสั่งทางปกครองที่เป็นโทษหรือคุณแก่เอกชน ข้อ 57 กรณีฟ้องคำสั่งทางปกครองผู้เสียหายต้องทำสิ่งใดพร้อมคำฟ้อง ตอบงชี้แจงเหตุผลและหลักฐานประกอบ ข้อ 58 คำสั่งทางปกครองที่ถูกเพิกถอนโดยศาลปกครองมีผลอย่างไร ตอบงยกเลิกย้อนหลังตามดุลพินิจศาล ข้อ 59 หนังสือราชการภายนอกที่ส่งไปยังหน่วยงานอื่นต้องใช้รูปแบบใด ตอบคหนังสือราชการประทับตรา ข้อ 60 หนังสือราชการที่มีชั้นความลับ ลับมาก ต้องเก็บรักษาอย่างไร ตอบขอเก็บในตู้ล็อกที่มีผู้รับผิดชอบ ข้อ 61 การส่งหนังสือชั้นความลับ ลับ ให้บุคคลอื่นต้องทำอย่างไร ตอบงอ ต้องได้รับอนุญาตจากผู้มีอำนาจ ข้อ 62 หนังสือราชการที่ชั้นความลับ ลับเฉพาะ สามารถจัดเก็บได้เหมือนหนังสือปกติหรือไม่ ตอบคอ ต้องเก็บแยกและมีผู้รับผิดชอบ ข้อ 63 หนังสือราชการชั้นความลับ ลับมาก หากหมดความจำเป็นต้องทำอย่างไร ตอบงอ ทำลายตามขั้นตอนและลงทะเบียนทำลาย ข้อ 64 การเผยแพร่หนังสือชั้นความลับ ลับ ให้บุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตถือว่าผิดกฎหมายหรือไม่ ตอบก ผิดต้องมีสิทธิ์หรือได้รับอนุญาตเท่านั้น ข้อ 65 การลงลายมือชื่อในหนังสือราชการชั้นความลับต้องใส่อะไรเสมอ ตอบงอ ถูกทุกข้อ ข้อ 66 หนังสือราชการชั้นความลับ ลับมาก สามารถส่งต่อทางอีเมลธรรมดาได้หรือไม่ ตอบขอ ไม่ได้ ข้อ 67 หนังสือชั้นความลับใดบ้างที่ต้องลงทะเบียนรับส่ง ตอบก ลับมากและลับ ข้อ 68 หนังสือราชการชั้นใดที่เป็นหนังสือชั้นพิเศษ ตอบขอ เปิดเผยยกเว้น ข้อ 69 หนังสือราชการใดที่ควรส่งไปหอจดหมายเหตุ ตอบงอ หนังสือที่ครบกำหนดการเก็บรักษาและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ข้อ 70 หน่วยงานใดเป็นผู้รับผิดชอบหลักในการดูแลหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ตอบก กรมศิลปากร ข้อ 71 หนังสือราชการที่มีอายุการเก็บรักษาครบ 25 ปี แต่ยังมีคุณค่าทางกฎหมายควรดำเนินการอย่างไร ตอบง ส่งต่อไปหอจดหมายเหตุ ข้อ 72 ข้อใดจัดเป็นหนังสือที่ควรเก็บไว้ในหอจดหมายเหตุ ตอบง คำพิพากษาศาลฎีกาที่เป็นบรรทัดฐาน ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับข้อสอบชุดใหม่ก่อนใคร สวัสดีค่ะ